เอาละมาคุณธีรเดช มีภูมิแพ้ข้ออักเสบจากเก๊า
ครับ
แล้วก็มีกรดไหลย้อนด้วย
ครับ
อันไหนรุนแรงสุดฮะ
เอ่อเป็นภูมิแพ้ครับ
ภูมิแพ้เป็นมานาน
เป็นมานานสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีแพ้อะไรครับ
แพ้ฝุ่นครับแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
แพ้ฝุ่นแพ้อากาศอากาศร้อนหรืออากาศเย็นฮะ
อากาศเย็น
แพ้อากาศเย็นนะฮะอ่าฮะเสร็จแล้วแพ้รุนแรงยังไงฮะ
ใช่ครับ แพ้รุนแรง ถึงขนาดน้ำมูกไหลไอจามนี่ตลอด ก็คือเป็นโรคประจำตัวเพื่อนร่วมงานก็จะรู้กันว่าพี่พี่เนี่ยก็เป็นหวัดบ่อย
อืม พออยู่ในห้องแอร์ก็จะเป็น
ใช่ครับอยู่ในห้องแอร์ห้องเย็นๆต้องออกมาข้างนอก
อย่างนี้ไปต่างประเทศไม่ได้เลยสิฮะ
ก็ไปได้ครับพันหัวเอา
ฮะ
ใช้ผ้าพันเอา
ใช้ผ้าพันเอาโอ้โพกหัวเอาคือแสดงว่าคุณต้องไปประเทศที่เป็นทะเลทรายอย่างเดียวเลยสิ
ใช้ผ้าโพกหัวเอา <laughs>
ประเทศเย็นๆนี่คุณไม่ไม่ไปเลยสิ
เอ่อใช้ยาครับ ใช้ยาลด
อ๋อใช้ยาเป็นยายังไงฮะ
ยาภูมิแพ้เป็นยาเม็ดเล็กๆลีลีสีขาวครับ
อ๋อยาแก้แพ้
ยาแพ้แพ้
คือก็ต้องทานก่อนเลย
เอ่อทานเมื่อมีอาการครับ
พอเป็นก็ทาน
ใช่ครับ
คือต้องพกติดตัวเลย
ใช่ครับ
รู้สึกกลัวไหม
รู้สึกกลัวครับกลัวเพราะว่ามันมันรำคาญ
อืม
แล้วมันมันเป็นที่น่ารังเกียจของของเพื่อนร่วมงานกับสังคมครับ
ใช่ไหมเพื่อนเขาจะคิดว่าคุณป่วยตลอด
ใช่ครับ ว่าเป็นวัณโรคหรือเปล่า เพราะมันไอจามหวัดตลอดนะครับ
เออ อืมอืมอืมเป็นบุคลิกมันเสียเลย
ใช่ครับ
นะครับ หมอมีวิธีแนะนำไหมครับตอนที่ไปหาท่าน
เอ่อหมอบอกว่าให้ให้ทานอาหารที่ที่ครบห้าหมู่นะครับแล้วก็ออกออกกำลังกาย
ครับ แม่ผมก็ได้ฟังคุณครูก็บอกอย่างเงี้ยแหละฮะ
ทีนี้เรา
<laughs> ร่างกายมันถึงจะแข็งแรง
ใช่ครับ
เออแต่ก็เราก็แข็งแรง
เอ่อบางช่วงเวลานี้แข็งแรงนะครับก็คือไม่ไม่มีอาการถึงจะมีถึงจะมีอากาศเย็นแต่ก็ไม่มีแต่บางครั้งนี่แบบมาแล้วเฉียบพลัน
อืม อ๋อคือช่วงที่แข็งแรงก็ไม่เป็น
ใช่ครับ
แต่ถ้าช่วงไหนที่ทำงานหนักๆก็จะมีอาการ
เฉียบพลันครับ
เฉียบพลันเลยเหรอ
เฉียบพลันเลยก็คือน้ำมูกไหลอะไรประมาณนี้เลยครับ ก็
รู้ตัวมาก่อนไหมว่าถ้าเกิดร่างกายจะอ่อนแอ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะแล้วเกาต์กับกรดไหลย้อนนี่มาเพราะอะไรทราบไหมฮะ
เอ่อในในส่วนของเก๊าก่อนนะครับ
อืม
เก๊านี่ตามมาประมาณเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้ว เมื่อห้าหรือหกปีที่แล้วมีก็มีตรวจ ประจำตัวตรวจประจำปีนะครับของของบริษัทที่ทำงานอยู่
ครับ ครับ อืม
ก็ดูจากข้อมูลก็คือมี กรดยูริก
สูง
สูงครับประมาณเจ็ด แต่มาเมื่อปีที่แล้วนี่ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ
อืม
แล้วก็เริ่มมีอาการปวดที่หัวแม่โป้งเท้า เริ่มเวลาเรางอหัวแม่โป้งเท้าเนี่ยเวลาใส่ถุงเท้าเนี่ยมันเริ่มปวด
เวลาขยับ
ขยับหรืองอ
จะเจ็บ
จะเจ็บครับ
ที่ข้อ
ไม่ที่ข้อไม่สามารถแบบ งอได้
อันนี้เกาแน่นอนเลยไหมครับอาจารย์ เพราะว่าจากที่เคยคุยกับอาจารย์นภัยจะบอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่
ครับคงจะเป็นอย่างนั้น
ข้อเล็กๆก่อน
ครับครับ
อ๋อแต่ของคุณเอ่อธีรเดชจะขึ้นที่นิ้วโป้ง
หัวโป้งเท้า
เอ่อข้างเดียวหรือสองข้าง
หัวโป้งเท้าสองข้างเลยครับ
สองข้างเลย
แล้วก็ตามมาหัวโป้งมือ
อืม
แบบหงิกงอไม่ได้
บิดงอไม่ได้อ่ามีจะเป็นเฉพาะเวลาไหนไหมฮะ
ครับ เอ่อเฉพาะอากาศเย็น
เฉพาะอากาศเย็นด้วย
ๆใช่ครับเพราะอากาศเย็น
เอ๊ะอันนี้จะเกี่ยวกับภูมิแพ้ไหมฮะ
เอ่อ
เพราะอากาศเย็นเหมือนกัน
อากาศอากาศเย็นเวลาอากาศเย็นกรดยูริกมันก็ตกตะกอน
ครับ
นะตกตะกอนมันก็ไปไป
ค้าง
ค้างนะครับแล้วก็ไปทำให้ปวด
อ๋อ
ไปไปตำ
ครับ
นะมันเป็นก็จะเป็นผลึกอะฮะ
อืมอืม
กรดยูริกก็จะเป็นผลึกแล้วก็อยู่ตามข้อ
ข้อ
นะมันก็จะทำให้ปวด
นะ
อาการถ้าสมมติอย่างเงี้ยกรณีถ้าสมมติเราทำให้อุ่น กรดยูริกมันสลายไม่ใช่สลายอ่ะมันมันละลาย
อ่า
มันก็อาการปวดมันก็อาจจะลดลง
ฮะ ครับ
อาการอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นช่วงหน้าหนาวจะปวดมากเลย
อืม
ครับอาจารย์
ครับหน้าหนาวจะปวดมากเลย
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
อย่างบางคนเนี่ยจะเป็น ก็ช่วงดื่ม มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับ
ไม่มีครับมีน้อยมาก
มีน้อยมากเอ่ออย่างบางคนเนี่ยดื่มจัดก็จะมีอาการปวดตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่าเกาจะถามหาก็คือกรดยูริก
ครับ ครับ
ยูริกสูง
สูงครับ
นะครับอ้าวแล้วกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนมาเมื่อสองปีที่แล้วครับเริ่มมีอาการรู้สึกมันมันมีอะไรดันขึ้นมาเวลาหลังทานทานอาหารแล้ว
หลังทานอาหารแล้ว
ใช่หลังทานอาหารแต่ผมจะเป็นทุกช่วงเวลานะครับก็จะเน้นหนักตรงช่วง หลังมื้อเช้า สักสองสามชั่วโมงสองชั่วโมงฮะแล้วก็หลังมื้อเที่ยงเพราะว่าเราทานทานข้าวเยอะมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงจะทานเยอะ
อืม อืม เช้ากับเที่ยงพอทานเยอะ
พอทานเยอะรู้สึกว่ามันมันแสบคอมันมีอะไรดันขึ้นมาแล้วแสบแสบคอ
แล้วถ้าเป็นมื้ออื่นที่ทานเยอะเป็นไหม
เป็นครับเป็นแต่อาจจะเป็นน้อยกว่านะ
อ๋อ ถ้าทานเยอะก็คือจะมีเหมือนมีอะไรดันขึ้นมา
ใช่ครับ
จะแสบ
แสบ
แสบร้อนทรวงอก
แสบ แสบกลืนต้องจิบน้ำจิบน้ำช่วยให้ให้หายแสบครับ
ไปหาหมอไหมครับ
เอ่อไปหาครับ
แล้วคุณหมอบอกว่า
คุณหมอบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
<laughs>
ให้ยามาทานชุดหนึ่งฮะ
เออ
แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
ให้ยาทานแล้วท่านสั่งให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมครับ
บอกไว้ว่าให้ทานให้ทานหมายถึงว่าให้ทานอาหารเนี่ยให้ทานแบบละเอียดหน่อย
ให้เคี้ยวให้ละเอียด
ให้เคี้ยวให้ละเอียดหน่อย แล้วก็เอ่อยังไม่ทานดื่มยังไม่ต้องดื่มน้ำให้จิบน้ำก่อน
อย่าดื่มน้ำตามเลย
ประมาณ ใช่ครับ
ให้เป็นแค่จิบ
ครับถ้าเป็นแค่จิบ
ถูกไหมฮะ อ่าฮะ
บอกไว้แค่นี้
อ๋อ
ครับ
อ่าฮะสุดท้ายก็คือสามอย่างมาพร้อมกัน
มาพร้อมกันเลยครับ
รำคาญไหม
รำคาญเยอะมากนะ
<laughs> เพราะว่ายาอะไรก็ไม่หาย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ่อภูมิแพ้ก็คือกินยาแก้แพ้
กินยาแก้แพ้ถ้ามีอาการ
ยูริกเกาต์นี่กินยา
เอ่อเกาไม่ได้ไม่ได้ทานยา
ไม่ทานยาก็แสดงหมอยังไม่ได้จ่ายยา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนกรดไหลย้อน
ทานมาชุดหนึ่งฮะ
ให้ชุดหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
แต่ก็สุดท้ายไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีครับ
ยังไม่หายเลยต่อให้ทานยาไปไม่กี่ชุดก็ตามถูกไหม
ครับ
แสดงว่าคุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะหาย
เอ่อตั้งใจจะหายฮะเวลาเวลาเราทานยาเนี่ยมันเหมือนกับมันทานไปแล้วไอ้มันไม่มีผล ผลตอบเลยว่าทานไปหนึ่งวันมันจะดีขึ้นสองวันจนยาหมดชุดแต่ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะฮะ
เอ้ามันต้องใช้เวลาหน่อยสิคุณ
มันก็อย่างนั้นนะครับคิดว่าอย่างนั้นแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะ
<laughs> คือใจร้อนว่างั้น
ใช่ครับ
อ่ะอาจารย์ครับ
ครับ
เอ่อสามสาเหตุนี่มี มีปัจจัย คล้ายๆกันไหมฮะ
ต้นตอเดียวกัน
ภูมิ ต้นตอเดียวกัน
ครับต้นตอเดียวกันเอาอย่างนี้นะครับ
ภูมิแพ้
ตอนนี้ได้ใช้อะไรไปแล้ว
ทานอะไร
ของบิมนะครับ
ครับ
สี
ตอนนี้ผมทานน้ำมังคุดครับ
อืม
แล้วก็สีเขียวแล้วก็สีชมพูครับ
ครับ
โอ
โอ้โหเยอะจัง
้ สามอย่างเลย
เอ่อ ตามความเข้าใจของคุณเนี่ย ถ้าสีใช้สีชมพูเพื่ออะไรครับ
ข้อเข่าครับ
อ๋อเป็นข้อเข่าด้วย
เอามีข้อเข่าด้วย
เป็นข้อเข่าด้วย
ครับ ข้อเข่าข้อเข่าหมายถึงว่า นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ในส่วนของข้อมือข้อมือข้อเท้า
อืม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 
อันนี้เป็นอาการแบบชัดเจนมาก
อ๋อที่เป็นจากเกาต์
ใช่ครับ
อ่าฮะโอเค
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เอาเอาอย่างนี้ก่อนอาการที่หนักที่สุดของคุณคือแพ้อากาศภูมิแพ้นะครับ
ภูมิแพ้
เรา เวลาคุณกินแคปซูลเนี่ยนะครับกินแคปซูล เราจะพบว่า มันจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับของ ที เอช หนึ่ง นะครับ ในกราฟที่เห็นเนี่ย สีเขียว แทนการแทน ลักษณะของเลือดโปรไฟล์ของเม็ดเลือดขาวของคนที่กินแคปซูล สีเหลือง คนที่กินแป้ง นะครับแล้วเราก็จะพบว่า เมื่อเปรียบเทียบระหว่าง เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง กับ ที เอช สอง มันจะมีภาวะของ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง
อืม
นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยพอ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง ปั๊บ มันจะกดอาการอักเสบการแพ้ภูมิตัวเองได้ประการที่หนึ่งนะครับแล้วจากการที่มี ที เอช สอง มันลดลงไป
ครับ
ถูกกดลงไปไอ้ ที เอช สอง นี่ก็คือต้นตอต้นเหตุของการแพ้ภูมิตัวของภูมิแพ้ ก็แพ้อากาศนี่แหละอาการรุนแรงที่สุดเพราะฉะนั้น ที เอช สอง มันโดนกดเพราะภูมิแพ้อากาศก็ลดลง
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันมาดูตรงนี้นะฮะมาดูตรงนี้ตัวที่สุดท้าย T regulator นี่เพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นแล้วหน้าที่ของ T regulator ก็คือว่า ควบคุม
อืม
อะไรที่มันเยอะเกินไปไม่ว่าจากขึ้นจาก ที เอช หนึ่ง จาก ที เอช สอง หรือ ที เอช สิบเจ็ด ถ้ามันเยอะเกินไป T regulator เนี่ยจะเป็นตัวควบคุม
อือหือ
แคปซูลของเรา สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันก็เพิ่ม T regulator แบบที่เห็นแล้วมันก็จะไปลด ที เอช สอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคภูมิแพ้
ครับ ภูมิแพ้
เพราะเราจะมี สองตัวที่ช่วยในการลด ที เอช สอง จากการกินแคปซูลสีเขียว คือการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และการเพิ่มขึ้นของ T regulator เพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้เนี่ยจะหายเร็วมากเลย แล้วจริงๆจะเป็นอาการที่เร็วที่สุดด้วย
อืม ครับ
นะถ้าคนที่มีอาการเหล่านี้จะหายจากภูมิแพ้ เร็วที่สุดนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้เราบอกว่าเป็นโรคเกาต์
เกา
แล้วก็กินน้ำมังคุดด้วยนะฮะเราพบว่าน้ำมังคุดเนี่ยกลับไปดูน้ำมังคุดนะครับ มันจะมีการลดลงของทุกตัวเลย ครับ น้ำมังคุดเนี่ยกินแล้วเนี่ยมันจะมีการลดลงของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ที่มันที่มันมากเกินไปทุกตัวนะครับ
อืม
นอกจาก T ที เอช สอง ก็ลดลงไปจากการกินน้ำมังคุดแล้วเนี่ย บอกพบว่า ความเป็นกรดของน้ำมังคุดเนี่ยมันจะช่วยทำให้ uric acid เนี่ย สลายไปอย่างรวดเร็ว
อ๋อ อ่าฮะ
เราจะพบประสิทธิภาพของน้ำมังคุดในการจัดการกับ uric acid กับโรคเกาต์ได้ประสิทธิภาพสูงมาก
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตัวที่จัดการกับเกาต์ได้ดีที่สุดก็คือน้ำมังคุด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น จากการที่กินแคปซูลสีเขียวกับน้ำมังคุดอาการทั้งหมดไม่ว่าแพ้แพ้อากาศ กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
นะ แล้วก็น้ำไอ้ไอ้
เกา
เกาต์ จัดการเกลี้ยงนะครับ
อ๋อ
เพราะไอ้กรดไหลย้อนก็เหมือนกันก็เกิดขึ้นจากการอักเสบของทางทางเดินอาหารส่วนบนนะครับอาการอักเสบหายเนื่องจาก
ครับ
ที เอช สอง มันลดลงมานะครับแล้วนอกจากนี้แล้วถ้าเกิดจะมีเชื้อ H. pylori อยู่ที่คอยกะกินตามผนังลำไส้
อ่า ครับ
ไอเชื้อนี้ก็จะถูกจัดการออกไปนะฮะโดยการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด นะครับเพราะแคปซูลเนี่ยมันเหมือนกับครอบจักรวาลแล้วก็แก้ปัญหาของคุณหมดเลยในตัวในอาการผิดปกติ
ครับ เพราะฉะนั้นสีชมพูก็ยังไม่จำเป็น
และอย่าง สีชมพูเนี่ยมันจะจำเป็นตอนที่เขามีปัญหาข้อเข่า
อ๋อซึ่งทานสามสูตรเนี่ยไม่เป็นไร
นะ คือมันจะในความรู้สึกของผมนะ
ครับ
ก็คือผมอยากจะให้จัดการกับไอ้โรค
หนักๆก่อน
หนักๆก่อน อาการภูมิแพ้แพ้อากาศเนี่ยให้มันเกลี้ยงมันหายได้นะครับ
อืม
แล้วกรดไหลย้อนก็หายได้แน่นอนนะครับเกาก็หายได้นะครับ
อืม
จริงๆพูดว่าหายเนี่ยมันไม่ถูกนะเพราะเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ดีขึ้น
แต่ว่าคนที่กินน่ะมันอย่างนี้แหละแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นถ้าหากว่าเรามีข้อเข่ายังอักเสบอยู่ค่อยกลับมาใช้สีชมพู
ครับ อืมทุกวันนี้
นะฮะ
ภูมิแพ้เป็นยังไงฮะ
เออดีขึ้นเยอะแล้วครับภูมิแพ้เจออากาศ
นานเลยกว่าจะมาเป็นที
เจอ ใช่ครับนานหนึ่ง
อ่าฮะแล้วแล้วเกา
กว่าจะเจอ แล้วเกา เริ่มงอ สบายสบายเลยครับขยับได้ข้อเท้าด้วยเอ่อนิ้วโป้งเท้าด้วย
ขยับได้ ที่ปลายนิ้วด้วย อ่าฮะ
แล้วนิ้วโป้งมือด้วย
เอ
ได้หมดค่รับ
อไม่เกร็งละ
อ่าไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว
นะครับก็คือได้ปกติแล้วครับ
แล้วกรดไหลย้อนที่แสบร้อนขึ้นมา
เอ่อกรดไหลย้อนนี่ตั้งแต่ประมาณอาทิตย์แรกนะครับ
อืม
ที่มีความรู้สึกว่ามันมันลืม
อืม
ลืมนึกว่ามันมี
อ๋อลืมลืมนึกว่าเราเป็น
ลืมลืมเรามันมีอยู่มีโรคอยู่ลืมนึกไว้แล้วเอ้ามันหายไปไหนก็คือเรามาย้อนหลังกลับไปดูประมาณสักอาทิตย์หนึ่งว่ามันหายไปแล้ว
อ่าฮะ ครับ อืมคือทุกวันนี้ทานเยอะแค่ไหนก็ไม่ไม่
ทานเยอะนี่ไม่มีอาการแล้วครับ
ไม่มีอาการแล้ว
ใช่แต่ก็ยังใช้กับที่หมอบอกอยู่ก็คือทานให้ละเอียดทานให้เคี้ยวให้ละเอียดนะครับแล้วก็
ครับ อ่า
จิบน้ำพยายามนะครับฝึกไว้ให้ให้จิบน้ำก่อนก่อนที่จะดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
ครับ ครับคือก็ซึ่งก็คือคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นเลยครับ
ส่วนในข้อเข่าก็ใช้สูตรสีชมพู
ใช่ครับ
อืม
ผมผมอยากอยากจะลองให้ลองอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งใช้สีชมพูได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
นะครับลองใช้สีชมพูใช้สีเขียวไปวันละสองเม็ด ไปเรื่อยๆนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอย่างนี้ครับถ้าคุณใช้สีชมพูแล้วข้อเข่ามันเกิดดีขึ้น
อืม ครับ
คุณก็ผมก็อยากจะบอกว่าคุณกลับมาใช้สีเขียวใหม่เถอะเพื่อจะคุณจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีชีวิตที่แข็งแรงจนกระทั่งถึงร้อยปี
อืม
ผมอยากจะให้ก้าวข้ามสีชมพูไปถ้าเป็นไปได้นะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่อยค่อยจะทำอย่างไร
อืมนะฮะ
นะครับ
ครับ
เช้าเป็นน้ำมังคุด
คือคือสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า สีเขียวเองเนี่ยมันมีการสร้างกระดูกอ่อนให้ด้วย
ครับ
นะครับสร้างมวลกระดูกให้ด้วย ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับการใช้สีชมพูระยะยาวเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าสีเขียวมันไม่ได้ทำให้ลดอาการปวดนะ
อืม ครับ
แต่ในระหว่างที่คุณกินน้ำมังคุดเนี่ยมันมีส่วนช่วยอยู่แล้วนะแล้วอาการปวดนั้นมันจะหายไปจากน้ำมังคุดด้วย
อืม
แล้วถ้าคุณกินสีเขียวมันก็จะมีการสร้างมวลกระดูกสร้างกระดูกอ่อนเกิดขึ้นดีไม่ดีใช้แค่แคปซูลสีเขียวแล้วก็น้ำมังคุดสีชมพูจบ แก้ไขปัญหาหมดเลย
ครับ
ไม่ต้องไปใช้สีชมพูด้วย
ก็ลองดูนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่าน